เอออยากให้หมานิสัยดีขึ้นใครจะให้ได้ครูฝึกต้องให้ครูฝึกเรามาเลยทั้งนั้นน่ะเราขอครูฝึกหมาหนึ่งคนประจำการอยู่บ้าน
หมาเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
อ่ะตามนะครูฝึกหมาหนึ่งคน
ได้ได้
เออ
ขออะไรแปลกขึ้นเรื่อยๆเนาะไม่มีเออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีตั้งเป้าไหมตั้งเป้ายังไงอะชีวิตเราแบบปีนี้แบบ
มันมีดาราที่เขาไม่ตั้งเป้าหมายอะไรบ้างปะ
คือใบเฟิร์นคนแรกเหรอ
คนแรก
เออ
เออ
ไม่มีมันอยากทำงานให้ให้ให้เสร็จให้ดีแค่นั้นเองก็ไม่ค่อย
ไม่รู้สึกว่าถือว่าเรามองว่าเออชีวิตเราลงตัวทุกๆด้าน
คือเฟิร์นอาจจะเป็นคนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในชีวิตมากมายนะเฟิร์นรู้ว่าเออเฟิร์นทำอะไรแล้วเฟิร์นมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็งานก็ก็อยากทำให้เสร็จแต่ไม่ต้องรีบจบก็ได้ระหว่างวันมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เลยพอพอพี่ๆถามหนูก็เลยดูเออ สิ้น สิ้นทางไปใช่
ได้
แต่วันเกิดเราไม่ได้มองว่าเออมันพิเศษอะไรขนาดนั้นใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่เลยค่ะส่วนใหญ่หลังๆเริ่มระแวงแล้วเพราะเพื่อนชอบทำอะไรประหลาดๆใส่
ทำไมฮะยังไง
ตอนนางชอบเซอร์ไพรส์กันสำเร็จค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรนะคะ
แต่ทุกครั้งที่เพื่อนมาแบบเซอร์ไพรส์เรารู้สึก
เขินนะดิแล้วก็เกรงใจแล้วก็จะซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้จะลองจะลองตั้งตั้งมั่นไว้ว่าอย่านะฉันรู้ทันนะเสียงลมพัดแกกหนึ่งเพื่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหรอ
ไม่เที่ยวไม่ทันเลยสักปีหนึ่งหนูไม่ค่อยรู้อ่ะปีนี้ทำงานค่ะ
ทำบุญไหมปกติทำบุญ
อายุ หาไม่ถามแล้วค่ะ
เลขมงคลเลขมงคล
เออเลขสวย สาธุ
ปกติทำบุญไหมวันเกิดเรา
ทำบุญค่ะก็จะทำง่ายๆคุณพ่อคุณแม่หรือไม่ก็ผู้จัดการอะไรอย่างงี้แล้วแต่
ปีนี้มีแผนอะไรไหมกับชีวิตที่โตขึ้น
หนุน balance ชีวิตนี้ไว้
คือถามจะหนูดูแย่เลยเพราะไม่มีด้วย
เฮ้ย
ก็เต็มที่ก็คือตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์ก็จะเป็นวีรกรรมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าค่ะ
อยากได้อะอยากได้อะไรพิเศษไหม
แต่ว่าไม่ ไม่เลยค่ะ
ไม่มี
เลย
ไม่มีเลย
มีผู้ชายแอบถามว่าอยากได้อะไร
เออสักชิ้นหนึ่ง้สักชิ้นหนึ่ง
โอ
ชิ้นใหญ่
ฝากถามฝากถาม
เออ
แบงค์ไปเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้อยากได้อะไร
เออเขาต้องฝากถามจริงเขาเตรียมทุ่มเลยล่ะ
เออ
ทุ่ม
สิ่งที่อยากได้ไม่มีเลยเหรอ
เออ
ไม่มีจริงๆอ่ะแย่เลยอ่ะทำไงดี
เวลานอน
เวลานอนก็มี เอาอะไรดีอ่ะ
เอาอะไรเนาะ
เอออยากให้หมานิสัยดีขึ้นใครจะให้ได้ครูฝึกต้องให้ครูฝึกเรามาเลยทั้งนั้นอ่ะเราขอครูฝึกหมาหนึ่งคนประจำการอยู่บ้าน
หมาเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
ตามนะครูฝึกหมาหนึ่งคน
ได้ได้
เออ
ขออะไรแปลกขึ้นเรื่อยๆเนาะไม่มีเออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีตั้งเป้าไหมตั้งเป้ายังไงอะชีวิตเราแบบปีนี้แบบ
มันมีดาราที่เขาไม่ตั้งเป้าหมายอะไรบ้างปะ
คือใบเฟิร์นคนแรกเหรอ
คนแรก
เออ
เออ
ไม่มีมันอยากทำงานให้ให้ให้เสร็จให้ดีแค่นั้นเองก็ไม่ค่อย
ไม่รู้สึกว่าถือว่าเรามองว่าเออชีวิตเราลงตัวทุกๆด้าน
คือเฟิร์นอาจจะเป็นคนไม่ได้มีเป้าหมายอะไรใหญ่ๆในชีวิตมากมายนะเฟิร์นรู้ว่าเออเฟิร์นทำอะไรแล้วเฟิร์นมีความสุขในแต่ละวันแล้วก็งานก็ก็อยากทำให้เสร็จแต่ไม่ต้องรีบจบก็ได้ระหว่างวันมันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เลยพอพอพี่ๆถามหนูก็เลยดูเออ สิ้น สิ้นทางไปใช่
แต่วันเกิดเราไม่ได้มองว่าเออมันพิเศษ อะไรขนาดนั้นใช่ไหมสำหรับเราเอง
ไม่เลยค่ะ ส่วนใหญ่หลังๆเริ่มระแวงแล้วเพราะเพื่อนชอบทำอะไรประหลาดๆใส่
ทำไมฮะยังไงฮะ
แต่นางชอบเซอร์ไพรส์กันสำเร็จค่ะ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรนะคะ
แต่ทุกครั้งที่เพื่อนมาแบบเซอร์ไพรส์เรารู้สึกไง
เขินนะดิแล้วก็เกรงใจแล้วก็จะซึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้จะลองจะลองตั้งตั้งมั่นไว้ว่าอย่านะฉันรู้ทันนะเสียงลมพัดแกกหนึ่งเพื่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เธอรู้ทันจริงๆหรอ
ไม่เที่ยวไม่ทันเลยสักปีหนึ่งหนูไม่ค่อยรู้อ่ะ
เออ
แต่ปีที่แล้วก็คือเล่นใหญ่นะคุณจำได้
เออ
เออมีการ
ไหมปีที่แล้วมัน
ปีที่แล้วร้องไห้เลยเออก็ยังโมโหอยู่เลยว่าทำไมต้องมาถ่ายงานตอนที่นี่แล้วดูเงียบกริบอะไรอย่างเงี้ย
หลาย
เป็นงานใหญ่ใช่ไหม
เละเทะอยู่ค่ะ
แล้วปีนี้จะใหญ่กว่าปีที่แล้วหรือเปล่า
เออคาดหวัง
ไม่บอกบอกบอกครูแล้วว่าเออถ้าจะมีอะไรก็มากินข้าวที่บ้านกันธรรมดาเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าคราวที่แล้วปวดตัวไปหลายวันมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราทุ่มสุดไงปีที่แล้วอ่ะ
สาหัสอยู่เจ็บหลังเจ็บอะไรกันเป็นแถบค่ะ
ปีนี้ขอเบาๆใช่ไหม
เบาๆเบาๆค่อยๆกินข้าวกินอะไรกันก็พอ
อันนี้กำชับกับผู้จัดการแล้ว
ก็พูดกับเพื่อนรวมๆตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่าไม่ลุกกันไม่ไหวอีกวันหนึ่งปีหน้าอย่าให้เกิดขึ้นอีกนะเออ
ว่าอย่าให้เกิดอีก
แล้วเพื่อนฟังไหมคะ
ไม่รู้ตอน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 มันปวดหลังมันก็ดูฟังนะบอกเออเนาะปีหน้าเราเบาๆเนาะอะไรอย่างงี้
เราคาดหวังกับ รางวัลของละครยังไงบ้างในปีถัดไป เพราะว่าใบเฟิร์นมันมีแบบชื่อเข้าชิงทุกปีเลย
งานยังไม่เสร็จเลยอะ ไม่กล้าไม่กล้าแค่รู้สึกว่าเออตอนนี้อยากให้มันออกมาดีสนุกคนดูชอบแค่นั้นแหละค่ะเพราะหนูก็ปีนี้ก็ไม่ได้มีละครออนอะไรเลย
เราว่าจะได้ชมปีหน้า
คิดว่าได้ชมปีหน้าค่ะ
แต่ว่าโปรเจกต์ความลับเยอะมากพูดอะไรก็มากไม่ได้
ใช่ ใช่เล่นมากก็ไม่ได้ก็เสียวๆไส้อยู่แล้วก็จะยื่นหมายอะไรมาไหมว่าอย่าเล่นเยอะนะคะอะไรอย่างงี้
เยอะหรอ
ใช้ได้ค่ะ ก็มีคืนเขาไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยได้ได้อยู่
มีบท
ใช้ได้จะ
เออ
มีบทแบบแฝดๆบ้างไหมคะปีหน้าให้เราได้ดูกัน
ป
เล่นเป็นแฝดๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ี อะไรอะไรคุยอะไรเนี่ย
บ้าแล้วเหรอ
เออแกชิงบ้าไปเลยชิงบ้าไปเลย ลำอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเล่นอย่าไปถามอะไรเยอะน่าเกลียด
ก็คือบอกได้ปีหน้าเลยสำหรับผลงานที่ต้องเป็นความลับ
เขาจะให้เราพูดปีไหน แบบที่
ทุกวันเลย
อยากพูดทุกวันมันดูมีความลับอืม
พูดทุกวันเลยเหรอ
จริงๆอยากพูดใช่ไหม
จะโอ้จริงๆไม่ชอบเก็บความลับเลยค่ะชอบพูดไปหมดทุก
เออ
มันอาการยังไงพอเวลาแบบว่าเปิดนี่ต้องเซ็นสัญญานะ
อย่าง
เออ
อึดอัดมากไม่เล่นก็ได้นะคะอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเซ็นก็เลย
แล้วผู้ใหญ่เขาว่าไง
เขาบอกเซ็นเลยเขารู้พูดมากเขาบอกงี้
แต่ถ้ามีคนมาบอกเราว่าอย่าบอกใครนะอะไรเงี้ยเราเก็บได้ไหม
อึดอัดใจมากไม่ชอบเรื่องนี้
เออ
อย่าขอร้องให้ทำอะไรอย่างนี้อีก
ไม่แล้วระระบายยังไงกับเรื่องแบบเนี้ย
พูดกับตัวเองจะบอกคนอื่นแล้วนะจะพูดให้หมดจะเล่าเรื่องย่อด้วยอย่างเงี้ย
แล้วเราใส่กระจกเหรอ
ใช่พูดเลยอึดอัดอึดอัด
โอเค
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วเล่าเรื่องย่อไม่กล้า
ก็เหมือนซ้อมเป็นแฝดนะ
ไม่พูดอะไรอย่างนั้นอีก เราอย่าไปพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเขาฟ้องเขาอะไร
เอาเธอกลับไปเรื่องหมานิดนึงสิหมาหมาหมามันเป็นอะไรอ่ะมันแบบว่ายังไงยังไงไหนลองเล่าสิ
เออใช่ นิสัยไม่ดีอะดิ ล่าสุดฉี่ใส่โซฟา
ที่ใส่โซฟาซึ่งโซฟาราคา
ไม่ได้ก็ก็ราคาทั่วไปก็ใช้ทั่วไปแต่ว่าคือจะคือเขาฉี่เป็นที่แต่เขาจะฉี่ใส่โซฟาหรือเตียงหรือเสื้อผ้าซักใหม่เราเวลาที่โกรธเราเท่านั้น
อ๋อ เออ
โอ๊ย
อย่าลืมนะผู้ชายคนนั้นครูฝึกนะคะขอร้อง
เอาครูฝึกมาฝึกหมาเราเออ
ขอครูฝึก
ก็คือรู้ด้วยว่าเฉพาะตอน
มันมัน
เขาจงใจแล้วเกิดว่าสมมติว่าหนูรับโทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่นานหรืออะไรเงี้ยเขาจะต้องเห่าหรือว่าบางทีก็จะเอออุจจาระไว้ตรงกลางบ้านให้ใหญ่ที่สุดแต่ว่าปกติคือเขาเป็นที่เป็นทางแหละแต่เขาจะอย่าขัดใจฉันนะอะไร
โกรธ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ประจำ
อย่างงี้ ประจำค่ะเป็นความทุกข์เดียวของหนูในช่วงชีวิตนี้ค่ะ
สำหรับนาง
แล้วเราเราเลี้ยงเขาแบบผูกจนผูกพันเขาเขาไม่ฟังเราหรอก
เออ
ไม่เคยเลยค่ะหนูสงสัยว่าหรืออาจจะไม่ใช่หมาอาจจะเป็นเจ้ากรรมและนายเวรแล้วในตอนนี้
มาในรูปแบบ
ของตัวน้ำตาล
หมายความว่าเขาเขา อ๋อหมายถึงว่าเขาจะไม่ชอบให้เราคุยโทรศัพท์ให้อยู่กับเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องมองเนี่ยคุยเนี่ยต้องมองเขา
อ๋อต้องมองทำแล้ว
ใช่หนูเคยละคุยโทรศัพท์แบบๆแล้วก็ทำเป็นเหมือนไปคุยกับเขาด้วยอ้าวพอใจเคิมอะไรอย่างงี้ต้องรับมือดีๆค่ะ
เออ เออ
มีงอนกันบ่อยไหมคะกับละคร
หนูโกรธมากนะคะอย่าใช้คำว่างอน
เออ
ผู้จัดการหนูซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งเขียนว่าอยากไปอยู่วัด
เออ เอออ๋อ
ตัวนั้นเลย
เออ
สะกดวิญญาณไว้
เออ
ใส่เมื่อไหร่จะนิสัยดีขึ้นนิดนึง
อ๋อ นางรู้เรื่อง
ใช่แต่ถ้าถอดปุ๊บเอาเลยซน
ก็คือถ้าเกเรเมื่อไหร่ปุ๊บจะใส่เสื้อตัวนี้
ใส่เสื้อนี้อยากไปอยู่วัด
แรง
ใช่
แล้วปกติใครง้อใครเขาง้อเราหรือเราง้อ
เขาไม่เคยง้อหนูค่ะจริงๆนะคะในส่วนนี้
เวลาเราไปป่านานๆทำอะไร
เขาก็อาละวาดแม่บ้านค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็จะเป็นรับกรรมไป
ตามไปด้วย
อ๋อ
ไปทำอะไรในป่า
ฮันแน่เมื่อกี้ก็อยากตอบด้วยคันปากขึ้นมาเลย คุยมันเผลอนะเมื่อกี้ยอมรับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
คุยนิดเดียวขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาก็นึกว่าจะไปเดินเที่ยวเล่น
เอางี้หารเปล่าถ้าเขาฟ้องอ่ะชอบพูดอยู่แล้วหนูอ่ะ
อันนี้มันมีวิธีมาตรการอะไรไหมคะพอเจอขั้นนี้กับน้องหมา
อ๋อนึกว่ากันเขาฟ้องยังตกใจ ก็ ก็พยายามมีเวลาให้นางมากขึ้นแหละค่ะอะไรเงี้ยแต่ก็นางไม่ได้เป็นบ่อยแต่ก็ว่าไม่ไม่ใช่ไม่บ่อยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่อยๆค่ะ
วันแรกวัน ตอนเอาเข้ามาที่บ้านวันแรก
วันแรกรู้สึกว่าน่ารักมากลูกฉัน ตื่นมาอีกวันหนึ่งไม่เหมือนที่ซื้อตัวที่ซื้อเลยค่ะ
กี่ปีผ่านไปนะ
เพิ่งสิบเดือนเองค่ะหนูเหมือนเลี้ยงมาห้าปีแล้วอะค่ะ
เออ